โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะ เรามาลองจัด tier list Full Man City กันสักหน่อยนะครับนะ ก็สำหรับในเกณฑ์การจัด tier list นะครับ ก็ เอส เอส Meta แน่แน่แม่จ๋านะครับ S ก็คือเก่งมากๆ แต่ว่ายังมีข้อเสียเล็กน้อยนะครับ ส่วน A มีจุดเด่นของตัวเองเอาไว้ใช้เล่นได้ แต่ว่าก็จะมีจุดอ่อนอยู่เนาะ แล้วก็ B เฉยๆ อาจจะไม่ได้โดดเด่นไปสักด้านหนึ่งอะไรแบบนั้นนะครับ เออ แล้วก็ C ก็คือไม่น่าเล่นเนาะ เออ จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเกณฑ์เนี่ยก็เอ่อในการเอาตัวนักเตะนี้มาเนาะ ก็เอาตัวที่ผมเคยเล่นในปีที่เก่งที่สุดเท่าที่ผมคิดไว้แล้วกันนะครับ มาลงไว้ บางทีเนี่ยอาจจะเล่นมากกว่านั้น อ่า สมมติยายาตูเล่อย่างเงี้ย ยายาตูเล่ผมอาจจะเล่น Journeyman บวกเจ็ด ซี ซี บวกแปด ผมก็จะจิหยิบตัวที่ผมคิดว่ามันเก่งที่สุดมานั่นเองนะครับ ก็ส่วนคนที่สงสัยว่า เฮ้ยพี่ครับ ถ้า weak foot มันไม่เท่ากัน rank มันเท่ากันไหม ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดจาก สี่ ไป สาม อย่างเงี้ย คนละ rank เลยนะ เออ หรือว่า สี่ ไป ห้า อย่างเงี้ย ก็คนละ rank แล้วก็ในส่วนของพลังแฝงด้วยนะครับ เออ แต่ว่าถ้าเกิดทุกอย่างมันคล้ายๆกันเลย เหมือนกันหมดทุกอย่าง ยกเว้น stat ก็อาจจะตีต่างว่ามันจะไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับนะ มาเริ่มที่คนแรกนะครับ โรดี้ผมให้ S ละกัน ยังไม่ให้ เอส เอส เพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวเขาหนักไปหน่อย แต่ว่าถ้าใครไม่มีปัญหาเรื่องนักเตะตัวมันหนักไปนะครับ อะไรเงี้ย เอส เอส ได้เลยไม่มีปัญหา จริงๆเนี่ยคือโรดี้ตัวเนี้ยครับ เอส เอส ได้อยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะต้องไปฝึกในเรื่องของความคล่องตัวกับสมดุลเพิ่มเติมนะ ถึงจะโอเคมากกว่านี้ เพราะว่าโรดี้เนี่ยดีหมดเลยเกมรับโคตรเทพ เกมรุกยิงไกลได้ออกบอลดี แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่อง movement นิดนึง ถ้าเกิดใคร control นักเตะพวกนี้ได้ไม่มีปัญหานะครับ ต่อมาชัวคันเซโลตัวนี้ก็ เอส เอส เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาไปเทียบกับไอตัว ยี่สิบสอง ยู บวกแปดแล้วกันนะ ตัวละล้านล้าน ส่วนตัวนี้ สิบ สิบ ล้านล้านก็ต่างกันนิดเดียวในเรื่องของการเข้าปะทะที่แบบต่างกันชัดๆนะ จังหวะชนไหล่ต่อไหล่ จังหวะตึ้มอะไรเงี้ย หรือว่าจังหวะวิ่งตามมาเบียดไอตัว ยี่สิบสอง ยู ทำได้ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะทำได้ดีกว่า ส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะดีกว่าในเรื่องของ stat แล้วกันนะครับ ก็เป็นตัวที่ครบเครื่องหมด ผมว่าเหมาะเอามาเล่นกลางมากกว่าแบ็ค แต่ว่าถ้าเกิดใครใช้เล่นแบ็คเนี่ยใช้แค่ L ประมาณ แอล แอล หรือว่า ยี่สิบสอง ยู ไม่เกินนี้ เออ ถ้าเป็นแบ็ค อัน อันนี้ผมให้ เอ เอส ในฐานะกองกลางเนาะ ถ้าเกิดเป็นแค่แบ็คเฉยๆเนี่ย ถ้าไม่ใช่ปีนี้เนี่ยผมว่าอย่าง ยี่สิบสอง ยู เนี่ย ผมว่าอยู่แถวแถวประมาณ S ก็ได้นะ ถ้าเอาไปยืนแบ็ค เพราะว่าเกมรับมันไม่ได้แน่นขนาดนั้น ถ้าคานเซโลมันจะ เอ เอส ได้ก็ต่อเมื่อมันเอามายืนตรงในตำแหน่งของกลาง เพราะว่า patch เนี้ยมันรู้สึกเบียดไม่ค่อยเข้า เออ จังหวะวิ่งตามมาอะไรอย่างเงี้ย รูเบนดีอาร์ตขอให้แค่ S แล้วกัน ถ้าเอาไปเทียบกับตัวอื่นน่ะ มัน มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับ เอาไปเทียบกับลูดิเกอร์ หรือเอาไปเทียบกับฟานไดพวกเนี้ย อ่ะ ตัวที่มัน top top อะ ณ ตอนเนี้ยมันยังสู้ไม่ได้นะครับ หลักๆแล้วติดเรื่องเดียวเลยคือเรื่องของจังหวะพลิกตัว จังหวะจ็อกกี้อะไรพวกเนี้ยเจ้ารูเบนดีอาร์เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า เอ ไอ มันก็ top มากแล้วนะแต่แค่ว่าจังหวะชนมันไม่ได้เวอร์ตาม stat ส่วนริยาดมาเลสผมให้ S นะครับเพราะว่าเท้าขวามันขวาสี่ก็จริงแต่ว่ามันขวาสี่แบบจ่ายมันไม่ได้ขวาสี่แบบยิงได้จ่ายได้มันจะแบบจ่ายดีกว่ายิงดังนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ เอส เอส นะแล้วก็โดยส่วนตัวแล้วจังหวะลากยาวๆเนี่ยมันทำได้ดีจังหวะเลี้ยงมันก็ทำได้ดีจังหวะเปิดบอลเปิดบอลดีมากได้ทั้งสองเท้าแต่ว่าจังหวะยิงเนี่ยติดตรงนี้นิดนึงก็เลยไม่ให้ เอส เอส ส่วน เดอะบอยยังไงก็ เอส เอส ครับเก่งมากตัวนี้ถามว่า เอส เอส ถึงไหนตั้งแต่ปีนี้บวกแปดขึ้นไปเนี่ยหรือว่าจะไปใช้ตัว top top บวกห้าได้หมดเลย เอส เอส หมดเลยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยระวังเรื่องของปีอื่นด้วยถ้านอกเหนือจากปีนี้คือ stat เท่ากันจริงแต่ว่าความเร็วควรเกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะสำหรับเควินเดอะบอยเออส่วนจอห์นสโตนนี่ผมให้ เอส เอส ผมชอบมากกว่ารูเบนดีอาร์เพราะว่าคุมง่ายกว่าเออโดยแล้วก็ที่เหลือพอๆกันแต่ว่าหลักๆแล้วมันคุมง่ายมันทำให้คนอย่างผมเนี่ยที่เล่นเกมรับไม่เก่งเนี่ยมันเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นส่วนรูเบนดีอาร์มันจะเก่งก็ต่อเมื่อคนที่แบบ คุมเกมรับเก่งๆเพราะว่าตัวมันดักบอลดีบล็อกลูกยิงเก่งอะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าเกิดจังหวะพลิกตามหรือว่าเจอคนเลี้ยงบอลเก่งหน่อยไม่ไหวแล้วอืมเลรอยซาเน่ S ดีทุกอย่างยกเว้น weak foot และ weak foot สามของมันอ่ะค่อนข้างห่วยนะเลรอยซาเน่คือถ้าเกิดเพิ่ม weak foot ให้มันเนี่ยเป็นสักสี่หรือว่าแบบเป็นสี่เหมือนพวกอองลีเอโต้ตอเลสอะไรพวกเนี้ยแม่ง เอส เอส ไปนานแล้วนะเออแต่ว่าติดตรงนี้นะครับเพราะว่าที่เหลือดีหมดยิงดีจ่ายดีเลี้ยงดีเอ่อปะทะดีนะดีหมดเออติดตรงนี้ weak foot นะครับแล้วก็โดกูผมให้ S ก็จะ weak foot ดีกว่าเลรอยซาเน่แต่ว่าข้อเสียมันอะคือมันจบสกอร์ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอออันนี้พูดตรงๆคือแบบเท้าซ้ายเท้าขวาเนี่ยยิงไม่ได้แบบหนีกันเท่าไหร่เพราะว่ามันยิงไม่ค่อยหนีผู้รักษาประตูนะแต่ว่าจังหวะลากเลื้อยจังหวะอะไรพวกนี้ดีหมดแล้วก็ทีเด็ดของมันเลยคือการแอบเข้าไปในกรอบเขตโทษหรือว่าการหาพื้นที่แบบเงียบๆไม่มีใครประกบตรงนี้เจเรมี่โดกูจะทำได้ดีแล้วก็จังหวะลากเลื้อยในฐานะปีกก็ทำได้ยอดเยี่ยมลิโก้ลูอิสผมให้ S เอ่อผมว่ามันตัวเล็กก็จริงสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าแต่ว่ามันไม่ได้มีปัญหามากขนาดนั้นในเรื่องของการเบียดตัวใหญ่ๆอาจจะแบบเพราะว่าด้วยความเร็วความคล่องของมันอะมันสามารถแซงพวกนักเตะที่จะตัวใหญ่ๆอะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วแล้วก็เกมรุกเติมเกมมันเปิดบอลดีจ่ายบอลจากแนวลึกดีมากๆนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครจะ adapt ไปยืนกลางเนี่ยก็พอทำได้แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะในเรื่องของรูปร่างนะแต่ว่าเกมรับผมว่าดีที่ไม่ถึง เอส เอส เนี่ยคือก็ยังติดปัญหาเรื่องตัวเล็กไปอยู่ดีแล้วก็จังหวะเติมไปเนี่ยมันยิงไกลไม่ได้นะครับแล้วก็ weak foot มันไม่ค่อยดีแต่ว่าก็ยังเป็นตัวที่น่าเล่นส่วนคายวอลเกอร์ผมให้ เอส เอส ในฐานะเซนเตอร์แบ็กแต่ว่าถ้าเกิดในฐานะแบ็กเนี่ยอาจจะแค่ S เพราะว่า weak foot มันแค่สองเวลาเติมไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยช่วยได้เยอะมากนะขนาดนั้นในเรื่องของการแบบทำเกมบุกอะไรพวกนี้แล้วก็การเปิดบอลเนี่ยมันไม่มี early cross แล้วมันก็เปิดบอลไม่ได้แบบถ้าเกิดเทียบกับคันเซโลนะมันจะไม่ได้เปิดบอลดีขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยคายวอลเกอร์เนี่ยก็จะเป็น เอส เอส ในฐานะเซนเตอร์เพราะว่าเกมรับเนี่ยค่อนข้างดียืนตำแหน่งถูกที่ถูกเวลาแล้วก็จังหวะพลิกตัวจังหวะวิ่งไล่เนี่ยเขาทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็ในกรอบเขตโทษเนี่ยมันดีอยู่แล้วเพราะว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะไอ้คายวอลเกอร์มันเป็นแบ็คที่เล่นเกมรับเก่งกว่าเกมรุกดังนั้นเนี่ยการจับมายืนเซนเตอร์เนี่ยมันก็เลยดูดีกว่าในการเล่นเป็นแบ็คนั่นเองนะครับ เบร์นาโดซิลวาผมให้ S ก็จะคล้ายๆกับเลรอยซาเน่แต่ว่าภาษีอาจจะไม่ได้ดีเท่าซาเน่นะเออผมว่าให้ประมาณ A แล้วกันให้ประมาณ A เพราะว่ามันคล้ายๆเลรอยซาเน่มากแต่ว่ามันจะคล่องกว่าเลรอยซาเน่แล้วก็จะทำเกมจากแนวลึกเนี่ยหรือในฐานะเบอร์สิบได้ดีกว่าเลรอยซาเน่แต่ว่าติดตรงที่ว่ามันยิงไม่ได้ดีเท่าเลรอยซาเน่แล้วมันก็ weak foot แค่สามเท่านั้นเองยอสโกกวาดิโอผมให้ S นะครับแต่ว่าทีนี้ขอแยกนิดนึงยอสโกกวาดิโอในปีนี้เนี่ยเอาไปเล่นแบ็คไม่ work เท่าไหร่สำหรับผมแต่ว่าปีที่เล่นแบ็ค work อ่ะคือปี อี ยี่สิบเอ็ด ปี เอส พี แอล ดูเล่นแบ็คแล้วยืนตำแหน่งได้ดีกว่านะครับแต่ว่าก็จะเป็นแบ็คสายลับเหมือนกันดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่ากวาดิโออ่ะถ้าให้ดีนะเอามายืนเซนเตอร์จะดีกว่านะครับโดยเฉพาะปียูโรอย่างเงี้ยยืนเซนเตอร์โคตรดีส่วนปีนี้เนี่ยผมว่ายืนเซนเตอร์ดีเหมือนกันเอ่อจะ feel คล้ายๆกับคายวอลเกอร์แต่ว่าจะไม่ได้เร็วคล่องเท่าคายวอลเกอร์เนาะก็ให้ไว้ประมาณนี้ส่วนฟิลโฟเดนฟิลโฟเดนผมให้ไว้ที่ S แล้วกันยังไม่ถึง เอ เอส เพราะว่าจังหวะลูกเบียดลูกอะไรพวกนี้มันทำได้ไม่ได้ดีขนาดนั้นเออในฐานะตัวรุกเนี่ยลูกมั่วมันต้องมีให้เราได้เห็นบ้างไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่แบบพึ่งแต่ว่าคนเล่นเก่งถ้าคนเล่นไม่เก่งตัวมันไม่แบกให้อะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่ามันเป็นยังไงบ้างก็มันมีความเร็วความคล่องเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็การจบสกอร์เนี่ยถือว่าทำได้ดีแต่ว่าจังหวะเบียดไหล่ต่อไหล่เงี้ยเอ่อโฟเดนทำยังได้ดีไม่เท่าไหร่แล้วก็มันจะไม่เหมือนเจเรมี่โดกูด้วยที่ว่าเจเรมี่โดกูเนี่ยผมมองว่ามันจบสกอร์ไม่ดีเท่าโฟเดนนะแต่ว่ามันหาพื้นที่ว่างได้ดีกว่าโฟเดนนะครับนะก็อยู่อยู่ขี่ๆกันนะครับส่วนฮูเลียนอัลวาเรสผมให้ S เอาไปเล่นกลางรุกก็ไม่ได้จ่ายบอลจากแนวลึกดีขนาดนั้นเหมาะกับเป็นกองกลางตัวรุกประเภทวิ่งสอดวิ่งเติมมากกว่าเป็น Shadow Striker แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะผมว่าอัลวาเรสอ่ะเหมาะไปยืนปีกปีกตัดเข้าในนะครับมายิงหรืออะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นตัวที่เข้ามาในกรอบเขตโทษเนี่ยผมชมเจเรมี่โดกูใช่ไหมว่าเฮ้ยเข้ามาในกรอบเขตโทษมีประโยชน์มากๆเลยในการแบบย่องมายิงอ่ะอัลวาเรสทำได้ดีกว่าทางด้านของโดกูแล้วก็จบสกอร์ได้ดีกว่าโดกูด้วยแต่ว่าจังหวะความเร็วจังหวะทำเกมจากด้านข้างอาจจะไม่ได้ดีเท่าโดกูเท่านั้นเองนะครับอาคารยี่ผมให้ เอส เอส แพทนี้ดีมากไม่รู้ไปกินอะไรมาผมว่าแม่งเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับเออถ้าเกิดเทียบกับจอห์นสโตนเนี่ยมีความคล่องมากกว่าจอห์นสโตนแล้วก็มีความเร็วมากกว่าจอห์นสโตนด้วยแล้วก็ เอ ไอ เกมรับพอๆกันเลยถือว่าเป็นตัวที่น่าเล่นมากๆนะสำหรับแมนซิตี้แล้วก็มีปีที่แบบปีนี้บวกแปดก็เล่นได้นะครับหรือว่าปีที่ดีกว่านี้บวกแปดก็เล่นได้เหมือนกันเอนเดอร์สันมอราเลสผมให้ประมาณ A แล้วกันเป็นผู้รักษาประตูที่โอเคแต่ว่าไม่ได้ไว้ใจได้ขนาดนั้นนะครับก็จะมีแบบลูกพลาดง่ายๆหรือว่าจังหวะช่วงเซฟเงี้ยเพี้ยนๆแล้วก็ขว้างบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับเอ่อเอนเดอร์สันนะครับนาธานอาเก้ผมให้ S คล้ายๆอาคารยี่เลยแต่ว่า มันต้องเป็นปีนี้บวกเก้าเท่านั้น หรือว่า stat พอๆกับปีนี้นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยยังขาดไปหลายๆอย่างในเรื่องของการเข้าปะทะในเรื่องของการเอ่ออ่านจังหวะเกมรับนะครับ แต่ว่าทรงคล้ายๆอาคานยี่เลย ต่อมาเซฟานโอเตก้าผมให้ประมาณ B แล้วกัน เฉยๆ เออ เฉยๆ ไม่ได้ดีกว่าเอนเดอร์สันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคนนี้เลยครับ แคสเปอร์ชไมเคิล เอส เอส เหนียวมาก เหนียวโคตร ลูกไหนไม่ควรโดน พี่แกไม่โดนเลย หรือว่าบางทีลูกไหนควรโดน พี่แกก็เซฟให้ด้วย แต่ว่าต้องยังยังให้อยู่ในระยะของที่มันเซฟได้นะ ไม่ใช่แบบว่าปาดแล้วก็ตบยิงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้โกที่ไหนก็เซฟไม่ได้นะ เออ ต่อมาบราโวผมว่าพอๆกับแอนเดอร์สันนะครับ พอๆกัน แต่ว่าจังหวะโดนหนึ่งหนึ่งบราโวแอบดูดีกว่าหน่อยนึง เออ แต่ว่าไอเอเมอร์สันเนี่ยมันจะได้เรื่องของช่วงเซฟที่ดีกว่านิดหน่อย แล้วก็ปีเตอร์ชไมเคิลผมให้อยู่แถวแถว A แล้วกัน ปีเตอร์ชไมเคิลไม่รู้เป็นอะไรคือไม่เก่งเลย ไม่เก่งเลย ไม่เก่งเลยแบบแปลกมาก คือโดนลูกง่ายๆเหมือนเอเดอร์สันมอร์เลสด้วยซ้ำ จริงๆเนี่ยในไอปีเนี้ยเนี่ย ซี ซี บวกแปดมึงควรจะมาอยู่ C ด้วยซ้ำ เพราะว่า เอฟ พี มึงก็เยอะแต่มึงไม่เหนียวเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงความสามารถอย่างเดียวเนี่ยก็ให้ไว้ประมาณ A ได้นะ เออ แล้วก็ดีหน่อยขว้างบอลได้ ขว้างบอลดีอยู่นะครับ โจฮาร์ทผมให้ S นะ ก็ถือว่าเหนียวใช้ได้ครับ ลูกกลเอ่อ ลูกยิงไกล ลูกปั่นอะไรพวกเนี้ย ก็โอเคอยู่ แต่ว่าก็จะมีความเหวออยู่ ความเหวอสไตล์โจฮาร์ท เออ แล้วก็แวงซองคอมพานีตัวนี้เปิดได้เนาะ ผมไม่ได้เอาไปเล่นใน Full Man City ด้วย ก็เลยอาจจะให้ไว้ที่แค่ S แต่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเป็นบวกแปดอ่ะ คือมันดูแบบพลิกเลยนะ เพราะว่าค่าคล่องตัว ค่าสมดุล หรือว่าค่าเข้าปะทะ ความเร็วพวกเนี้ย จากบวกเจ็ดไปบวกแปด คือบวกเจ็ดบวกแปด มันห่างกันสี่ stat ถูกป่ะ แต่ว่าอย่าลืมว่าโบนัส full team อ่ะ full team สีเงินกับ full team สีทองอ่ะ สีเงินน่ะมันบวกแค่สอง แต่ว่าไอ้สีทองมันบวกตั้งสี่ ดังนั้นเนี่ย ไอ้แวงซองคอมพานีถ้าเป็นบวกแปดมันอาจจะ เอส เอส เลยก็ได้ แต่ว่าเอานี้เอาที่ผมเคยเล่นแล้วกัน ก็เลยให้ไว้ที่ประมาณ S ก่อนแล้วกัน ก็ชนแน่นกว่า ทุกคนในทีมชนแน่นมาก แต่ว่าข้อข้อเสียเลยหลักๆเลย คืออืดจังหวะพลิกตัว จังหวะกลับตัวพวกนี้คือไม่เหมาะมากๆกับคนที่เล่นเกมรับโฉงฉางนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดโฉงฉางแล้วแม่นเนี่ย อันนี้ก็อีกเรื่องนึง แต่ว่าถ้าเกิดใครเล่นเกมรับไม่แม่นแล้วกัน ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเป็นตัวที่เก่งมากนะ ผมชอบมากๆเนาะ ต่อมาเอเมริกลาป๊อกผมให้ไว้ที่ประมาณ A แล้วกันนะครับ ด้วยความที่ว่าเขาไม่เร็ว เป็นสายแบบใครนึกไม่ออกนะ feel คล้ายๆโลลงบองอ่ะ เออ แต่ว่าจะไม่ได้แบบ เออ สไตล์เกมรับเขาจะคล้ายๆโลลงบอง แต่ว่าความเร็วความคล่องอ่ะ เขาไม่ถึงโลลงบองเนาะ ก็เป็นตัวที่ตัดเกมดี แต่ผมมองว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดของเอเมริกลาป๊อกคือ ซี ดี เอ็ม นะ เล่นกลางรับดีสุด ไม่ได้ไม่ได้เหมาะกับตำแหน่งหลังเท่าไหร่ เพราะว่ามันขาดความเร็ว เออ ต่อมาโอตาเมนดี้ผมให้ A เอ ไอ มันดี แต่ว่าตัวมันเล็ก แล้วก็มันช้าไม่สมกับขนาดตัวที่มันสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เท่านั้นเอง อเล็กซานโดร ซินเชนโกให้ไว้ที่ประมาณ A แล้วกัน คือในสเกลของบวกแปดอะซินเชนโกมันมีข้อเสียคือมันช้า แล้วมันก็เป็น แบ็คที่ถนัดเกมรุกมากกว่าเกมรับ ดังนั้นเนี่ย มันก็เลยไม่ค่อยเหมาะ เพราะว่าเวลามันเติมเนี่ยมันจะลงมาเล่นเกมรับไม่ค่อยทัน แล้วก็ เอ่อด้วยความที่ว่ามันช้าเนาะมันก็เลยแบบดูไม่ค่อยดี แต่ว่าถามว่าเอ้ยเอาไปเล่นกลางโอเคไหมผมมองว่าเอาไปเล่นกลางโอเคนะ แต่ว่าก็จะติดนิดนึงตัวมันเล็กไปหน่อย ถ้าเกิดเอามาเล่นกลางมันก็จะแบบ ดูแบบมีข้อดีนะออกบอลดียิงประตูได้ แต่ว่า มันยังดูแบบในฐานะที่แบบเอามาเล่นตัวที่แบบเน้น defense น่ะมันยังทำได้ไม่ได้ดีเท่าไหร่ก็เลยอยู่ที่ประมาณ A นะครับส่วนดานิโลปีนี้ผมให้ เอส เอส เลยเก่งมาก ยืนเซนเตอร์ดีที่สุด เอาไปเล่นแบ็กก็ได้ แต่ว่าผมว่ายืนเซนเตอร์ดีสุดนะครับสำหรับดานิโล เอ ไอ ทำให้เยอะมากนะเออทำให้เยอะมากแล้วก็บวกกับที่ว่าเขามีความเร็วความคล่องตัวในฐานะแบ็กอ่ะมันก็จะ feel คล้ายๆกับคายวอลเกอร์แต่ผมมองว่าอ่านเกมรับดีกว่าคายวอลเกอร์นะครับเปโดโปโลผมให้ S แล้วกัน ด้วยความที่ว่าผมลองแค่ปี แอล แอล เนาะมันก็เลยแบบอาจจะยังไม่ได้ดูดีมาก เพราะว่า stat มันก็ค่อนข้างไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าข้อดีเลยคือมันเติมเกมรุกแล้วหวังพึ่งได้ ดีกว่าลิโกลูอิสแต่ว่าในฐานะเกมรับเนี่ยผมก็มองว่าลงมาช้าไปนิดนึง แต่ว่าความเร็วความคล่องรวมถึงรูปร่างดูดีกว่าลิโกลูอิสนะผมให้ถ้าเป็นตัวนี้บวกเก้าผมอาจจะให้ดีกว่าลิโกลูอิสแต่ว่าอันนี้เป็นบวกแปดก็อยู่ tier ประมาณใกล้ๆกันแล้วกัน เพราะว่า ความสามารถเนี่ยคล้ายๆกันแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยผมมองว่าทำได้ดีกว่า ส่วนแฟรงค์แลมพาร์ด เอส เอส เลยครับ The Moment ถ้าเกิดใครอยากถามว่าแลมพาร์ดเนี่ยมัน เอส เอส ยังไงก็คือในตำแหน่งตำแหน่งนะ เอส เอส ของแลมพาร์ดเนี่ยคือ แคม ซี เอฟ เอส ที ดีมาก สามารถใช้ตั้งแต่ ปี ซี ซี ดี ซี แล้วก็ ปี ที เอ็ม แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากเล่น บี ที บี บวกแปด เอามาเล่นตัวรุกก็ได้เหมือนกัน หลักๆแล้วแลมพาร์ดเป็นสำหรับผมนะ เอามาเล่นหน้าดีที่สุด คือหาช่องดีมากๆ จบสกอร์ดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เป็นกองกลางที่ยิงประตูเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับ ไม่ใช่กองหน้านะ เป็นกองกลางที่ยิงประตู สองร้อย กว่าประตูอ่ะ กองกลางเธอใส่เบอร์แปดยิง สองร้อย กว่าประตูก็ไม่แปลกที่มันจะยิงโหดขนาดนี้นะครับ ทั้งใกล้ทั้งไกลได้หมด แล้วก็ลงมาช่วยเกมรับได้ด้วย หรือถ้าเกิดใครจะเอาไปยืนกลางเนี่ย ผมก็มองว่าแลมพาร์ดยังเป็นระดับ top อยู่ แต่ว่าอาจจะแค่ S เพราะว่า เอ ไอ อ่ะมันไม่ได้แบบสร้างมาสร้างเกมรับมาขนาดนั้น มันเน้นเกมรุกมากกว่า เป็นตัวที่เก่งมาก ผมโคตรชอบเลยนะครับ แฟรงค์แลมพาร์ด แล้วก็ยาย่าตูเล่ เอส เอส นะครับ ผมลองเล่นเจอร์นี่แมนบวกแปดมาแล้ววันนี้ ผมมองว่าเจอร์นี่แมนบวกแปดไม่สามารถ เอส เอส ได้ประมาณ S เพราะว่าขาดความคล่องตัวความเร็ว แต่ว่าปีนี้ stat ความเร็วความคล่องตัวพอมันเป็นบวกแปดแล้วมัน เอส เอส มันก็เลย เอ้ย มัน เออ <laughs> ความเร็วคล่องตัวมันถึงเกณฑ์ที่แบบ เอ้ย มันลื่น มันคุมง่ายกว่า ค่อนข้างเยอะก็เลยให้ เอส นะครับ เรื่องยิง เรื่องจ่าย เรื่องเกมรับคือ perfect นะ อาจจะแบบติดนิดนึง ถ้าคนไม่ชอบเรื่องความเร็วอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ แต่ถ้าเกิดสำหรับผมนะ ถ้าเทียบกับโรดี้เนี่ย อาจจะยิงไม่ได้โหดเท่าโรดี้ เกมรับไม่ได้ดีเท่าโรดี้ แต่ว่าในเรื่องของการ control น่ะ ดู control ง่ายกว่าค่อนข้างเยอะ อิลคายกุดูกัน ให้ เอส เอส ในตำแหน่ง CAM แต่ว่าถ้าเกิดใครเอาไปยืน ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ขอให้แค่ S เนาะ เพราะว่าเกมรับเนี่ยไม่ได้ทำงานเยอะขนาดนั้น แต่ว่าก็ยังช่วยเกมรับอยู่นะ แค่ว่ามันไม่ได้ทำงานเยอะเท่าไหร่ ผมมองว่าประสิทธิภาพดีสุดของเอ่อกุดูกันอ่ะคือยืนตัวบุกไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเติมเข้าไปในกรอบเขตโทษดี ปั่นดียิงไกลดีอะไรพวกเนี้ยนะอันนี้ก็คือทีเด็ดของกุโดกันนะครับแล้วก็แพทริกเวล่าผมให้ เอส เอส ครบเครื่อง ซี ดี เอ็ม ได้ เซนเตอร์ได้ เซนเตอร์เนี่ยคือยิ่งสบายเลยคือถ้ายืน ซี ดี เอ็ม เนี่ยอาจจะยังแบบเอ่อขาข้างนึงอยู่ S ขาอีกข้างนึงไป เอส เอส เพราะว่า weak foot มันแค่สามแล้วมันก็ค่อนข้างมีปัญหานะในเรื่องของการแบบจะยิงอะไรพวกนี้แต่ว่าเรื่องการจ่ายไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ว่าติดแค่เรื่องยิงเท่านั้นเองถ้าเกิดจะยิงเท้าข้างที่ไม่ถนัดเขาเนาะแต่ว่าถ้าเกิดยิงเท้าข้างที่ถนัดเนี่ยก็ไว้ใจได้นะครับสำหรับแพทริกเวลาเป็นตัวที่ เอ ไอ เกมรับตึงอยู่แล้วตึงมากๆเนาะต่อมาสตีฟแม็กมานามาก็ให้ประมาณ A เพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปใน Full Liverpool เนาะต้องใส่โค้ดถึงจะทำอะไรได้สักอย่างเปิดต้องใส่โค้ดเปิดบอลจะปั่นต้องใส่โค้ดปั่นจะจบสกอร์ในกรอบให้มันดีก็ต้องใส่โค้ดจบสกอร์ต่อมามาทิอุสนูเนสตัว โอ พี ประจำแมนซิตี้แล้วกันนะครับ weak สามแต่ว่ายิงซ้ายเหมือนมึงถนัดเลยแล้วก็ เอ ไอ เกมรับทำมาให้ดีด้วยนะครับนะเออเสียดายผมไม่ได้ลองตัว Hard Work ถ้าลองตัว Hard Work เนี่ยไอ้มาทิอุสนูเนสเนี่ยอาจจะ เอส เอส ก็ได้เนาะต่อมาเลยฮิมสเตอร์ลิง S นะครับปั่นคมเลี้ยงดีเสียอย่างเดียว weak foot มันสามเท่านั้นเองนะครับนะต่อมามาริโอบาโลเตลลี่เป็นกองหน้าทื่อๆนิดนึงก็เลยยังไม่ถึง เอส เอส มันไม่ได้เข้าถึงทุกคนแต่ว่าข้อดีเลยคือเวลาจังหวะวิ่งอยู่แล้วคู่แข่งจะมาเบียดเนี่ยกดบังบอลทีเดียวหายเลยนะคู่แข่งหายเลยโดนกระแทกกระเด็นแล้วก็จบสกอร์ค่อนข้างดีอาจจะไม่ถึง เอส เอส เพราะว่าความลื่นกับอีกอย่างหนึ่งคือเติมเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ยค่อนข้างช้านิดนึงนะครับแล้วก็แจ็คแฮร์ริสัน เอส เอส นะครับถนัดสองตีนครบเครื่องเรื่องปีกกาเบรียลเชซุสนี้ให้ S แล้วกันมีช่วงหนึ่งจบสกอร์ดีแล้วก็มาพอมาเป็นแผ่นนี้ก็จบสกอร์ธรรมดาอีกแล้วเออดังนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่อยากให้ rank เยอะเท่าไหร่นะครับนะสำหรับกาเบรียลเชซุสตัว hard work บวกแปดก็ยังไม่เคยเล่นเนาะต่อมาเฟรันตอเรสให้ S ถึงแม้ว่าจะตีนห้าแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยเฟรันตอเรสทำได้ไม่ค่อยดีไม่ว่าจะเป็นการจ่ายหรือการยิงก็จะคล้ายๆสตีฟแม็กมานามาเลยคือถ้าอยากให้มันทำอะไรควรใส่โค้ดจะให้เปิดก็ต้องใส่โค้ดจะให้ยิงดีๆก็ต้องใส่โค้ดนะครับแต่ว่าก็ดีหน่อยตรงที่ว่ามันตีนห้าแต่ว่าเป็นตัวตีนห้าตัวเดียวนะที่ไม่อยู่ เอส เอส คาร์ลอสเตเบสผมให้ S แล้วกันนะครับถามว่าเตเบสตัวนี้กับตัว เอ็ม ซี เนี่ยผมชอบตัว เอ็ม ซี มากกว่านะใน stat พอๆกันนะอืม เอ็ม ซี บวกแปดดูเก่งกว่าตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยยิงไม่โกงเท่าตัว เอ็ม ซี อืมแค่นั้นเลยแต่ว่าโดยรวมถ้าถามว่าเตเบสเป็นไงคล้ายๆฮูเลียนอาบาเลสแต่ว่าลูกดื้อเนี่ยผมมองว่าดีกว่าฮูเลียนอาบาเลสนะเออจังหวะลูกดื้อจังหวะสุดท้ายเนี่ยดูแบบเอ้ยมันฝืนได้อีกนิดนึงแล้วก็ได้ยิงประตูแล้วก็เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ เอส เอส ครับผม คือถ้าเกิดใครไม่เคยเล่นฮาแลนด์นะผมจะบอกว่าฮาแลนด์เนี่ยเป็นตัวที่เก่งตาม stat เหี้ยๆปีนี้ถ้าเกิดคุณเล่นนะบวกสามกับบวกสี่คนละตัวบวกหนึ่งบวกสองบวกสามอย่างเงี้ยพอๆกันพอเป็นบวกสี่แล้วคือคนละตัวบวกห้ายิ่งไม่ต้องพูดถึงฮาแลนด์แม่งโกงมากนะครับคือถ้าเกิดคุณหลุดอะฮาแลนด์แม่งเร็วมากเร็วแบบเร็วมากแล้วถ้าเกิดใครใช้ trigger run เป็นนะก็คือสั่งไอ้ลูกศรเขียวๆให้นักเตะวิ่งไปก่อนฮาแลนด์มันมีข้อเสียตรงที่ว่ามันจะออกตัวช้านิดนึงแต่ว่าเราสามารถแก้ไข ได้ด้วย สอง อย่าง อย่างแรกเลยก็คือใช้ trigger run ให้นักเตะออกตัวก่อน มันจะได้ไม่ต้องเอ่อมามาเริ่มต้น speed ตั้งแต่แรก สอง ก็คือใส่โค้ดเป็นแบบโค้ดที่เพิ่ม speed ต้นก็จะแก้ตรงนี้ได้ ถ้าเกิดฮาแลนด์ได้วิ่งแล้วไม่มีใครหยุดอยู่ ไม่มีใครฟานไดก็เอาไม่อยู่ ไม่มีใครเอาอยู่สักคนนะครับ แต่ว่ามันต้องแบบค่อยๆ trigger เออหรือว่าจะต้องให้ boost มันติดก่อน อันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองนะครับ ก็คือพอ stat มันถึงเกณฑ์แล้วเนี่ย ก็คือฮาแลนด์ปี ยี่สิบสี่ ที เอส บวกสี่ขึ้นไป หรือเอาง่ายๆฮาแลนด์ที่ค่ายิงไกลเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นรกเลย คือยิงคมแบบคมมาก นอกกรอบในกรอบมันคมมากๆอยู่แล้วเว้ยฮาแลนด์ พอทีเนี้ยมันเป็นบวกสี่หรือว่าบวกห้าขึ้นไปในปี ยี่สิบสี่ ที วาย มันจะยิงแบบยิงนรกแตก แล้วก็บวกกับในเรื่องของในกรอบไอปีเนี้ยมันไม่ปวดหลัง มันทำให้แบบลูกเว่อร์ๆลูกแบบพลังกล้ามอ่ะมันมาเว้ย ก็เลยทำให้ฮาแลนด์ปีเนี้ยเป็น เอส เอส นะครับ เป็นตัวที่เก่งมากๆ แต่ว่าราคาก็แพง แต่ทีเนี้ยฮาแลนด์อ่ะผมจะบอกก่อนว่าต้องเอ่อใช้งานให้เป็นนิดนึง ถ้าใช้งานไม่เป็นเนี่ยอาจจะไม่ เอส เอส อาจจะตกมาอยู่ A เลยก็ได้นะสำหรับบางคน แต่ส่วนตัวเนี่ยผมเอ่อไม่ต้อง trigger run ขนาดนั้นก็ได้นะ แค่ว่าเล่นให้ถูกจังหวะเฉยๆก็พอนะครับฮาแลนด์ แล้วก็พอบวกห้าปุ๊บมันก็มี skill move เพิ่มมาอีก ก็เล่นง่ายมากๆเลยนะครับนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Tier List Manchester City จริงๆก็มีอีกหลายตัวนะที่ไม่ได้เอาเข้ามาอย่างพวกอเล็กกาเซีย เคซุสนาบาสหรือตัวอื่นอีกแต่ว่าเนี้ยย้ำอีกครั้งว่าเป็นตัวที่ผมได้ลองใน patch นี้ Next Field สิบ นะครับผมนะอ่ะโอเคก็ฝากไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
拜拜。